ฝึกจิตนี่ก็ฝึกให้ใจเราเป็นกลาง ไม่ได้ไปฝึกกับสิ่งต่างๆให้เป็นกลางสิ่งต่างๆเราไปให้เขาเป็นกลางไม่ได้ บางทีเขาก็สุขบางทีเขาก็ทุกข์บางทีเขาก็ไม่สุขไม่ทุกข์ แต่สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือใจเราให้มันเป็นกลางใจเราเฉยๆเป็นอุเบกขา อุเบกขาเกิดได้สองระดับด้วยสติ คือฝึกสติบ่อยๆหยุดความคิดปรุงแต่ง พอจิตหยุดคิดหยุดปรุงหยุดอยากมัน ก็จะเป็นกลางจะเฉยๆแต่ถ้าใช้สติมันก็จะ พอเวลาหมดสติมันก็จะกลับมารักมาชังเหมือนเดิม ถ้าจะให้มันเป็นกลางตลอดเวลาก็ต้องใช้ปัญญา ให้เห็นว่า สิ่งต่างๆนี้เราไปรักไปชังเขาไม่ได้ เพราะไปรักไปชังแล้วเราจะทุกข์ เพราะว่าสิ่งต่างๆเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เขาจะให้เรารักตลอดเวลาไม่ได้ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนจากรัก พอเขาเป็นสิ่งที่เราชังเราก็ต้องเปลี่ยนพอเราชังเราก็ทุกข์ขึ้นมา เราต้องปล่อยให้เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่เราไม่ต้องไปรักไปชังเขาเฉยๆไป รับรู้ไปเฉยๆ